แสดงความยินดีกับทุกอันดับด้วยนะคะ เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมอีกหนึ่งช็อตด้านบนเวทีค่ะ รวมถึงมี ของรางวัลจากผู้สนับสนุนของเราด้วยนะคะ ที่จะมอบให้กับทั้งสามอันดับเลย เดี๋ยวประกบสองฝั่งของคุณหมอได้เลยซ้ายขวาได้เลยนะคะ นี่คือรุ่นอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ นักกีฬาฝ่ายหญิงของเราในระยะ ห้า กิโลเมตร
โอเค ขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
แล้วเดี๋ยวเราจะมอบรางวัลกันต่อเนื่องนะคะสำหรับในรุ่นอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ห้า กิโลเมตรฝ่ายชายนะคะ เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นเวทีต่อได้เลยนะคะ สำหรับนักกีฬาฝ่ายชายอันดับที่สามของเราค่ะ ระยะ ห้า กิโลเมตร รุ่นอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ อันดับที่สามได้แก่คุณสุพัฒนา สุวัฒดีนะคะ เรียนเชิญค่ะ รับรางวัลด้านบนเวทีนะคะ
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราตรงนี้เห็นถ่ายถ่ายอะไรเงี้ย
และฝ่ายชายอันดับที่สองนะคะ แสดงความยินดีกับคุณชาลีศรีหยวกค่ะ อันดับที่สองนะคะ รุ่นอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ห้า กิโลเมตรฝ่ายชาย
เดี๋ยวช่วยถ่ายก็ดีเพราะเดี๋ยวบางทีผมอัดวิดีโอไงสลับกันถ่าย
และอันดับที่หนึ่งของเราค่ะ ในรุ่นอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ห้ากิโลเมตรแสดงความยินดีกับ
อ๋อโอเคได้
มิสเตอร์ เลวิส แฮนคิน เย้ congratulations และเดี๋ยวนักกีฬาชายทั้งสามท่านถ่ายภาพร่วมนะคะ กับท่านผู้บริหารของเราค่ะ ท่านแพทย์หญิงเมธินีไหมแพงนะคะ ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มหนึ่งและผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ที่ท่านให้เกียรติมอบรางวัลนะคะ ในกลุ่มรุ่นอายุ สิบหก ปีขึ้นไประยะ ห้า กิโลเมตร ตอนนี้พี่ๆช่างภาพเก็บภาพได้ครบทุกกล้องไหมคะ ครบถ้วนเรียบร้อยค่ะ ช่วงนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านแพทย์หญิงเมธินีไหมแพงค่ะ ประธานคณะผู้บริหารกลุ่มหนึ่งและผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพ ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์เมย์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะ ที่ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลนะคะ ในกลุ่มรุ่นอายุ สิบหก ปีขึ้นไประยะ ห้า กิโลเมตร ทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงค่ะ ส่วนในรุ่นต่อไปเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ และในช่วงนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะประกาศ ผลในรุ่นต่อไปนะคะ มีของรางวัลมาแจก เดี๋ยวเราจะมีขั้นเล็กน้อยด้วยเกมนะคะ เรามีรางวัลใหญ่มาแจกกันในช่วงนี้ค่ะ เป็น Full Service Membership นะคะ สาม เดือนมูลค่า สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท จาก State Find the Real You
เท่าไหร่แล้วอยู่ในกลุ่มอมรินทร์
เพราะฉะนั้นใครอยากได้ คุณจะต้องมาโชว์ตัวด้านหน้าเวทีให้รวดเร็วที่สุด โดยเฉพาะยิ่งเราจะเล่นจาก bib number ระยะสิบเคเท่านั้น
อ๋อพรุ่งนี้เราเอาวันไหนวันนี้เลยเหรอ พรุ่งนี้ก็ได้ฮะ
ใครวิ่ง สิบ กิโลเมตรเตรียมตัวคุณมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลในตอนนี้นะคะ
ถ่ายรุ่นพี่สอนวิ่งได้ด้วย
สิบ กิโลอยู่ตรงไหนกันบ้างเอ่ย สิบ กิโล เดี๋ยวเราจะออกรางวัลนะคะ
นี่ก็วิ่ง แรกๆนะ
ตัวเลขจากใน bib ใครที่มีเลขอย่างที่อโปบอกตรงแบบเป๊ะๆวิ่งมาก่อนเป็นคนแรกรับรางวัลนี้ไปเลยค่ะ
ทำไม จังเลยไม่ได้กดถ่าย
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรางวัล Full Service Membership สาม เดือนนะคะ จาก State Find the Real You มูลค่า สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท สิบ กิโลเตรียมตัว เราออกเป็น สอง หลักหรือ สาม หลักดีคะ สอง หลัก สอง ตัวท้าย ขอแบบตรงๆ ไม่โต๊ด <laughs> ขอแบบตรงๆ สองตัวท้าย ใครที่มีหมายเลข bib number เฉพาะ bib สีแดงนะจ๊ะ เฉพาะ bib number สีแดง สองตัวท้ายที่ตรงกับหมายเลขที่โปจะบอก วิ่งมาก่อนได้ก่อน รางวัลใหญ่มูลค่าถึง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาทจาก State Find the Real You และตัวเลขของเรา สองตัวท้ายของ bib number ระยะ สิบ กิโลเมตร ได้แก่หมายเลข หมายเลข เจ็ด ค่ะ เจ็ด ใครมีเจ็ดเตรียมไว้นะ รอตัวสุดท้ายนะ เจ็ดอะไรรอก่อนนะ วิ่งมาก่อนได้ก่อนนะ เจ็ดอะไรเอ่ย หันหลังก่อนเดี๋ยวเขาหาว่า หาว่ามองเห็น bib number ของนักวิ่ง สองตัวท้าย เจ็ดอะไรดี เจ็ด เจ็ด เจ็ดสองค่ะ เจ็ดสองมาก่อนได้ก่อนค่ะ เจ็ดสอง เพราะว่าในปีนี้เนี่ยเราวิ่งกันเจ็ดสนาม และเราจัดกันมาเป็นปีที่สอง bib number ตัวท้ายของระยะ สิบ กิโลเมตร ลงท้ายด้วย เจ็ดสอง มาไหมมาไหมมาแล้ว นี่โชว์ด้วยนะคะ หันหน้าให้กล้อง รับรางวัลใหญ่นะคะ และในช่วงนี้ต้องขอกราบเรียนเชิญนะคะ คุณสุทัศน์ค่ะ ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลนี้นะคะ สำหรับรางวัลจาก State Find the Real You ค่ะ ผู้มอบรางวัลของเราก็คือคุณสุทัศน์วงสุขสิรินะคะ Managing Director จาก State Find the Real You รับรางวัลใหญ่นะคะ มูลค่าถึง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท เป็น Full Service Membership สาม เดือนนะคะ แสดงความยินดีด้วย กับตัวเลขมงคลของเรา เจ็ดสนามปีนี้จัดเป็นปีที่สองแล้ว แสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณคุณสุทัศน์ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านพักผ่อนด้านข้าง แล้วเดี๋ยวในช่วงต่อไป เราจะมาประกาศรางวัลกันต่อนะคะสำหรับนักวิ่งของเราค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะประกาศกันต่อสำหรับในรุ่นต่อไปนะคะ เราจะมาประกาศนะคะ รางวัลค่ะในกลุ่มรุ่นอายุถึง สิบเจ็ดถึงสิบห้า ปีชายระยะ ห้า กิโลเมตรค่ะ สิบเจ็ดถึงสิบห้า ปีชาย ระยะ ห้า กิโลเมตรนะคะ ช่วงนี้ต้องขอกราบเรียนเชิญค่ะ แพทย์หญิงดารารัตน์รัตน์รักค่ะ รองประธานคณะผู้บริหารกลุ่มหนึ่ง และผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์และโรงพยาบาลเทพากร ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลด้านบนเวทีขอกราบเรียนเชิญค่ะ ท่านไหนที่ได้รางวัลติดถ้วยติดอันดับ standby ใกล้ๆเวทีนะคะ ไปกันต่อค่ะสำหรับรางวัลรุ่นอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปีชายระยะ ห้า กิโลเมตร อันดับที่สาม แสดงความยินดีกับคุณศิวรักษ์เทพรินค่ะ คุณศิวรักษ์เทพรินนะคะ นี่คือผู้ที่คว้าอันดับที่สามนะคะ ในกลุ่มรุ่นอายุ สิบเจ็ดถึงสิบห้า ปี รับโล่รางวัลนะคะ พร้อมกับ ของรางวัลจากผู้สนับสนุนของเรานะคะ และไปกันต่อค่ะ สำหรับรางวัลต่อไปอันดับที่สองนะคะ ในกลุ่มรุ่นอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปี ระยะ ห้า กิโลเมตร แสดงความยินดีกับมิสเตอร์พูนเยา เย้ Congratulations ในกลุ่มรุ่นอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปีนะคะ ระยะ ห้า กิโลเมตร แสดงความยินดีด้วยค่ะ และอันดับที่หนึ่งของเราในกลุ่มรุ่นอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปีค่ะ แสดงความยินดีกับคุณตริน ตั้งตรัสธรรมค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะหุย bib number สวยด้วยนะคะสำหรับน้องตรินนะคะฮ่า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 เป็น bib number อารมณ์ดีนะคะ
โอเคหนึ่งวัน
แล้วเดี๋ยวเราจะต่อเนื่องด้วยฝ่ายหญิงนะคะ ในกลุ่มรุ่นอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปีระยะ ห้า กิโลเมตรนะคะ standby รอด้านข้างเวทีได้เลยนะคะ แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ รุ่นอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปีหญิงนะคะ อันดับที่ สาม ค่ะ แสดงความยินดีกับ bib number หมายเลข ห้าเก้าหนึ่งสี่ ค่ะ ห้าเก้าหนึ่งสี่ นะคะ คุณชนุชชิดานะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ อันดับที่สามนะคะ โอ้โห ตัวจิ๋วนะคะ ถ้วยรางวัลใหญ่ครึ่งตัวน้องเลยนะคะ <laughs> นักวิ่งรุ่นจิ๋วของเราแสดงความยินดีด้วยนะคะ รางวัลต่อไปอันดับที่สองนะคะ ในรุ่นอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปีค่ะ แสดงความยินดีกับคุณกิ่งยาดาสอสุธรรมค่ะ คุณกิ่งยาดาสอสุธรรมนะคะ คว้าอันดับที่สอง เรียกน้องดีกว่า น้องกิ่งยาดานะคะ คว้าอันดับที่สองนะคะ และอันดับที่หนึ่งค่ะ ในรุ่นอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปี แสดงความยินดีกับคุณจารีรัตน์ค่ะ bib number ห้าแปดห้าหก ค่ะ คุณจารีรัตน์นะคะ น้องจารีรัตน์ ขึ้นรับรางวัลด้านบนเวทีได้เลยนะคะ bib number ห้าแปดห้าหก นะคะ แสดงความยินดีด้วยนี่คือในกลุ่มของรุ่นเยาวชนนะคะ ระยะ ห้า กิโลเมตรหญิง รุ่นอายุ เจ็ดถึงสิบห้า ปี
โอเคหนึ่งสองสาม
ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ นี่คือใน รุ่นเยาวชนนะคะ และต้องกราบขอบพระคุณค่ะ แพทย์หญิงดารารัตน์นะคะ ท่านเป็นรองประธานคณะผู้บริหารกลุ่มหนึ่งและผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์และโรงพยาบาล